สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะวันนี้ครูแหม่มมาสอนในบทที่ 9 นะคะ รูปเรขาคณิตนะคะ แบบฝึกหัดที่ 9.1 ค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอกและกรวยนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูมารู้จัก รูปทรงแต่ละชนิดก่อนนะคะรูปแรกเลยเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมคะว่าจะมีกี่มุมคะ 4 มุมใช่ไหมคะ รูปทรงเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นทั้งด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านบนเลยใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูทรงกลม ทรงกลมก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับสิ่งของอะไรในชีวิตประจำวันเอ่ย ลูกฟุตบอล ลูกบอลใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นทรงกระบอกทรงกระบอกก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็รูปนี้ก็จะเป็นทรงกรวยนะคะเป็นกรวยแหลมๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะว่า สิ่งของในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่นักเรียนเคยพบเคยเจอเนี่ย รูปอะไรที่มีลักษณะคล้ายกับ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกและทรงกรวยบ้างนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย รูปอะไรคะลูกโป่งใช่ไหมคะมีลูกโป่ง ลูกโลกลูกฟุตบอล นะคะ สิ่งที่คุณครูพูดไปนี้มีลักษณะคล้ายกับทรงอะไรเอ่ยทรงกลมนะคะ รูปนี้เป็น อะไรคะหมวกคริสต์มาสใช่ไหมคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับทรงกรวยต่อไปเจ้าขุนถืออะไรอยู่ คล้ายๆกับแก้วเนาะแล้วก็มี กระป๋องน้ำโค้กหรือเปล่า อันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเลยคะทรงอะไรเอ่ย ทรงกระบอกนะคะ ตัวนี้เป็นกล่องนมกล่องชอล์กกล่องดินสอ ใช่ไหมคะ กล่องตรงนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับทรงอะไรคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูรูปภาพที่คุณครูกำหนดให้แล้วเติมคำตอบนะคะ ในสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะมีรูปอะไรบ้างทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกรวยทรงกระบอกใช่ไหมคะ ซึ่งให้นักเรียนดูแล้วก็ตอบคำถามมาเติมคำตอบลงนะคะข้อแรกค่ะถามว่ามีทรงกลมกี่รูปนักเรียนไปดูค่ะมีทรงกลมกี่รูปรูปไหนบ้างคะ รูปนี้ใช่ไหมคะ1 2 3 4มีทั้งหมด4รูปนะคะเติมเลข4ลงไปต่อไปค่ะ มีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกี่รูปเราไปดูสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ1 2 อันนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมใช่3รูปนะคะ เติมลงไป3รูปต่อไปค่ะมีทรงกระบอกกี่รูปทรงกระบอก1 2และ3นะคะทรงกระบอกมีทั้งหมด3รูปสุดท้ายมีกรวยกี่รูปกรวย1 2มีกรวย2รูปนะคะ ต่อไปค่ะ ระบายสีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยสีแดง ระบายสีทรงกระบอกด้วยสีเหลืองระบายสีทรงกลมด้วยสีเขียวและระบายสีกรวยด้วยสีน้ำเงินนะคะตอนแรกนักเรียนก็จะได้ภาพเปล่าๆใช่ไหมคะทีนี้ให้นักเรียนใช้สีเนี่ยระบายนะคะ ตามที่โจทย์กำหนดเลยทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมตรงนี้ ระบายด้วยสีแดงนะคะทรง กระบอกทรงกระบอกก็มีหูมีคอแล้วก็มีแขนระบายด้วยสีเหลืองแล้วก็ทรงกลม ทรงกลมนี่ทรงกลมนะคะทรงกลมระบายด้วยสี เขียวแล้วก็ทรงกรวยนะคะตรงหมวกตรงนี้ก็ระบายด้วยสีน้ำเงิน ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ 9.2 นะคะสิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกและกรวยนะคะ ข้อ1นะคะให้เด็กๆเขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกลมทรงกระบอกและกรวยนะคะ รูปแรกนะคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะหมดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมาให้นักเรียนก็รู้สิ่งของว่า สิ่งของใดที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กระเป๋า เก้าอี้หรือลำโพง รูปแรกนะคะต่อไปทรงกลมข้อนี้ดูไม่ยากเลยใช่ไหมทรงกลมนะคะ ทรงกลมก็คือรูปอะไรคะส้ม ต่อไปทรงกระบอกทรงกระบอกอะไรคะ ขวดน้ำนะคะ สุดท้ายคือทรงกรวยอะไรที่มีลักษณะคล้ายทรงกรวยคะ ก็คือกรวยน้ำนั่นเอง ต่อไปเขียนวงล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก มีรูปภาพมาให้นะคะอะไรที่ต่างจากพวกคะ อันนี้เป็นกล่อง เป็นหนังสือ เป็นกล่องดินสอ สิ่งที่ต่างจากพวกก็คือแก้วน้ำนะคะ ของ3สิ่งนี้เนี่ยเป็น ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดเลย ส่วนแก้วน้ำเป็นทรงกระบอกใช่ไหมคะ ต่อไป ลูกปิงปอง ตู้เย็น ลูกโลกนะคะ ลูกบอล อะไรที่ต่างจากเพื่อน ตู้เย็น เพราะตู้เย็นเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ส่วนที่เหลือเป็นทรงกลม ต่อไปค่ะ กล่องของขวัญ หลอดน้ำ แก้วน้ำ แกนกระดาษทิชชู่ อะไรแตกต่างจากเพื่อน กล่องใช่ไหมคะ กล่องของขวัญ เพราะกล่องของขวัญเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ส่วนที่เหลือเป็นทรงอะไรคะ ทรงกระบอก สุดท้ายมีกล่องนม กล่องยาสีฟัน ตู้เสื้อผ้า กรวยไอศกรีมนะคะ อะไรแตกต่างจากเพื่อนคะ กรวยไอศกรีม เพราะว่าเป็นทรงกรวย ส่วนที่เหลือเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ต่อไปค่ะ ดูรูปภาพและเติมคำตอบนะคะ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีกี่รูป เรามาดูค่ะ มีอะไรบ้างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็จะมี บ้าง มีตู้ อะไรอีกคะ มีกล่อง ลักษณะคล้ายๆกล่องของขวัญขนาดใหญ่ แล้วก็มีกล่อง อะไรคะ กล่องสีใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่รูป 3 รูป เติมลงไป ต่อไปสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกมีกี่รูปทรงกระบอก มีอะไรบ้าง 1 2 3 ใช่ไหมคะ เป็นทรงกระบอก ขวดสี แล้วก็มีแก้วน้ำสีละ มีอะไรอีกไหมคะ หมดแล้วยัง นี่ไงคะ เป็นเก้าอี้ใช่ไหมคะ ทั้งหมดเท่าไหร่ 1 2 3 4 และ 5 นะคะเติมลงไป ต่อไปค่ะ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมมีกี่รูปมีอะไรบ้างทรงกลม มีลูกบอลแล้วก็ ลูกโลกนะคะ มีอยู่2ชิ้น 1 2เติมลงไปจ้า แล้วก็สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกรวยกรวยมีอะไร ชัดเจนเลย มีหมวกใช่ไหมคะ แล้วก็ อะไรเอ่ย หลอดไฟใช่ไหมคะ มีไฟตัวนี้ 2ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่ 9.3 นะคะ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี ข้อที่1นะคะระบายรูปเรขาคณิตชนิดเดียวกันด้วยสีเดียวกันและนับจำนวนรูปนะคะนักเรียนสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะที่เหมือนกันประเภทเดียวกันเนี่ยระบายให้เหมือนกันนะคะ ในภาพก็จะใช้สีชมพูระบาย รูปเรขาคณิต รูปสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ใช้สีฟ้าระบายรูปสามเหลี่ยม ใช้สีส้มระบายรูปวงรีแล้วก็ใช้สีเขียวระบายรูปวงกลมสังเกตไหมคะว่ารูปเรขาคณิตเนี่ยจะมีแค่ด้านจะมีแค่มองเราสามารถมองเห็นแค่ด้านเดียวใช่ไหมคะจะต่างจากทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกรวยทรงกระบอกเนาะ ทีนี้ตอบคำถามค่ะมีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปนับพร้อมกัน1 2 3 4เราระบายสีแล้วก็นับง่ายขึ้นนะคะต่อไปมีรูปสามเหลี่ยมกี่รูป1 2 2รูป มีวงกลมกี่รูป1 2 2รูปต่อไปค่ะมีวงรีกี่รูป2รูป นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2วงล้อมรอบสิ่งของที่มีเส้นสีแดงเป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดนะคะ กำหนดรูปสามเหลี่ยมมาให้นักเรียนนะคะอะไรที่ มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม คืออะไรคะ ธงใช่ไหมคะต่อไป รูปสี่เหลี่ยมอะไรรูปสี่เหลี่ยมคะประตู วงกลม วงกลมคืออะไรเอ่ย นาฬิกา วงรีคืออะไรคะ กระจก วงล้อมรอบไม่เรียบร้อยนะคะใช้ที่2ก็ได้นะคะต่อไปข้อ3ค่ะเส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดเขียนชื่อรูปเรขาคณิตในช่องว่างนะคะเขียนให้ถูกต้องซึ่งคุณครูก็จะมีคำเหล่านี้ให้นักเรียนได้แก่คำว่ารูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมวงกลมวงรีนะคะ รูปแรกดูเส้นสีแดงเห็นไหม เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะก็นำคำนี้มาเติมลงตรงนี้นะคะรูปสี่เหลี่ยมต่อไปค่ะ แก้วกาแฟ เป็นรูปอะไร วงกลมนะคะเติมลงไป ต่อไปค่ะ ธงตรงนี้เป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม แล้วก็สุดท้ายเป็นกระจก รูปอะไรคะรูปวงรี